สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็มกองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และใช้ของใหญ่ถล่มฐานที่มั่นและโครงสร้างฐานอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งและวินาทีกองทัพอิสราเอลบุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสระยะประชิดบนถนนปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากและกองทัพอิสราเอลบุกค้นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของฮามาสที่ซ่อนไว้ในอุโมงค์จำนวนมาก เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลยังคงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองพันวิศวกรรมการรบของกองทัพอิสราเอลได้ระเบิดฐานกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองอันบูเรสนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกของพลเรือนที่เป็นที่พักอาศัยนะครับขุดรูอุโมงค์ใต้ดินและทำเป็นฐานก่อการร้ายของพวกเขา จากนั้นพอกองทัพอิสราเอลมาประกาศให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่แห่งนี้ไปและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากแล้วกองทัพอิสราเอลนั้นจึงได้ติดตั้งระเบิดแสวงเครื่องนะครับที่ติดตั้งไว้ทั่วเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงฐานทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่างๆนะครับในบริเวณนี้และจากนั้นก็ขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอิสราเอลขออนุมัติระเบิดฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสแห่งนี้และนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดที่รุนแรงทำลายฐานทหารและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้จนทำให้ราบพนาศูนย์เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีในที่สุดนะครับเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นขนาดใหญ่และเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแรงมากจริงๆนะครับพี่น้องดูไกลยังแรงขนาดนี้มีคลื่น shock wave ด้วยนะครับอยู่ใกล้คงจะแรงน่าดูนะครับเกิดความควันฟุ้งกระจายไปทั่วเมืองอันบูเรสเลยทีเดียวและคาดว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่สามารถใช้ฐานเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับและคาดว่าหากมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังหลบอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนั้นงานนี้ดับเกลื่อนดับตะยอนะครับเป็นปุ๋ยค่าสร้างตึกกระหักพังที่พวกเขาใช้เป็นฐานก่อการร้ายแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นไม่รู้ว่าจะขุดไปทำไมนะครับรูอุโมงค์ใต้ดินฮามาสที่ใช้งบประมาณมหาศาลจากชาติมุสลิมบริจาคให้ชาวปาเลสไตน์เพื่อมาพัฒนาฉนวนกาซาและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวปาเลสไตน์นะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับเอางบประมาณเหล่านั้นมาขุดรูอุโมงค์ใต้ดินสร้างเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับและในเมื่อก่อการร้ายฮามาสไปบุกปลิดชีพสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยแบบนั้นก็ต้องจบที่การทำลายเสียหายยับเยินจากน้ำมือของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลที่บุกทำลายตำแหน่งต่างๆทั้งเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินและฐานทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง เสียหายเป็นผุยผงไปเลยทีเดียวไม่สามารถนำไปทางก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับและสามารถปลิดชีพทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอล กวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่พอยังมากวาดล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสอีกด้วยนะครับโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลใช้ของใหญ่นะครับก็คือระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากกว่า 2,000 ปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าระเบิดแรงมากจริงๆที่กองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมใส่ตำแหน่งหัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับสัตตุมไม่เหลือกันเลยทีเดียวโดยกองทัพอิสราเอลหรือ IDF ได้กล่าวว่าได้โจมตีทางอากาศครั้งใหม่ต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทางตอนใต้ของเลบานอนในเมื่อไม่นานนี้โดยสถานที่ถูกเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลทั้ง F-15 F-16 F-35 นะครับเป็นบริเวณที่อยู่ในหมู่บ้านบาลูนทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งรวมถึงศูนย์บัญชาการของ Hezbollah และอาคารอีกหลายหลังนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้งานและเป็นฐานซ่องสุมจุดปล่อยจรวดที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บังอาจเหิมเกริมยิงจรวดมาใส่ตำแหน่งของประเทศอิสราเอลนะครับสุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลจับได้และนำมาสู่ด้วยการยิงที่รุนแรงจากระเบิดเจแดมของเครื่องบินรบเทพอิสราเอลแห่งนี้ไปในที่สุดนะครับและกองทัพอิสราเอลยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าได้โจมตีจุดสังเกตการณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่เมืองมาลูนอันลัดด้วยนะครับงานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กินระเบิดเจแดมไปเต็มๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมานะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปบุกทำลายยิงจรวดมาใส่ประเทศอิสราเอลนะครับทั้งที่รู้ว่าตัวเองสู้ประเทศอิสราเอลไม่ได้สู้กองทัพอิสราเอลไม่ได้แต่ยังเหิมเกริมบังอาจมายิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอลอีกงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มประเคนลูกจรวดให้อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฐานที่มั่นและสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเรือนดับสูญจำนวนมากนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกเข้าจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสระยะประชิดด้วยนะครับบนถนนในฉนวนกาซาซึ่งฉากการสู้รบนี้เป็นเหตุการณ์ที่หน่วยรบพิเศษอิสราเอลนะครับได้บุกเข้าไปโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในช่วงเช้านะครับพี่น้องที่เห็นแต่ควันนะครับและสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับมีรูปร่างของทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนอนถูกสังหารด้วยมือของกระสุนของทหารอิสราเอลนะครับที่งานนี้กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับและส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่เพื่อมีโอกาสช่วยเหลือตัวประกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังช่วยเหลือตัวประกันไม่ได้ แต่ก็ทำการเข้าตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปนะครับ ทั้งในตึกสูงและอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กองทัพอิสราเอลต้องบุกเข้าไปจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ได้นะครับ ที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเขามีและการฝึกมาดีนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับต้นของโลกนะครับ ที่ต้องการกำจัดภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภัยคุกคามหลักๆของประเทศอิสราเอลก็คือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซานั่นเองนะครับทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในโอกาสนี้ต่อไปนะครับ จากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสบุกมาสังหารหมู่ชาวอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้น งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้ทั้งกองกำลังภาคพื้นดินกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือนะครับโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งส่งผลให้ฮามาสถูกสังหารไปมากกว่า 10,000 นายแล้วนะครับ และคาดว่าจะถูกกำจัดต่อไปจนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสุดท้ายจะหายไปจากแผนที่โลกนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้ค้นเจอบริเวณปล่องรูอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ตั้งอยู่ในฉนวนกาซาซึ่งกองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้ส่งทั้งหุ่นยนต์และทหารเดินดินนะครับเข้าไปตรวจค้นดูว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่หรือไม่ หรือมีตัวประกันอยู่หรือไม่นะครับ จะได้ช่วยออกมา แต่สุดท้ายก็ไม่เจอนะครับกองทัพอิสราเอลจึงได้ทำการค้นหาตำแหน่งของอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปนะครับ ทั้งที่อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินและอยู่บนพื้นดินที่เป็นที่ตั้งของรูอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากครับที่ทิ้งไว้ในบริเวณแห่งนี้ แล้วก็วิ่งหนีหางจุกตูดไปนะครับ เพราะว่ากลัวตายนั่นเองนะครับทำให้ทหารอิสราเอลสามารถยึดยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ได้เป็นจำนวนมากนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่แสดงให้เห็นถึงยุทโธปกรณ์ของฮามาสถูกยึดได้ด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่สามารถใช้ยุทโธปกรณ์เหล่านี้มาเล่นงานทหารอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆไว้ต่อไปขอบคุณมากครับ